หนูบอกตรงๆ หนูรักพี่เอตรงที่พี่เอวาดปู่ แล้ววันที่มาติดวันแรกเป็นวันพระ หนูจำได้เลย
ครับ
มีดวงไฟขึ้นตรงกลางค่ะ เป็นดวงไฟสีเขียว ซึ่งเป็นหน้าปู่อีกหน้าหนึ่ง
นี่คือของที่
นี่คือของที่ชอบดังกังวานตอนกลางคืน มีคนลูบแล้วดังกังวานมากเลย
เหมือนกับว่า ท่านบอกว่าเสียงท่านเหมือนเสียงของ
ใช่ค่ะ แต่หนูได้ยินเสียงท่านแบบเสียงฆ้องตอนสุดท้ายอะจริง
มีคนเคยบอกว่าที่นี่เป็นเศียรพญานาค
ๆใช่ค่ะ
และหางอยู่ที่ไหนครับ
คำชะโนดค่ะ
สร้างเหมือนกับขนาด1:1
ใช่ค่ะ อันนี้คือนิมิตจริงๆเลยกลางคืนว่าเห็นเศียรปู่ศรีสุทโธมาอยู่ในบ่อตรงนี้ ก็เลยทำให้ปู่ แล้ววันที่จะถูกรางวัลที่1เข้าไปในเรือนไทย
ครับ
ปู่หนูอยากได้บ้านคืน อยากได้สมบัติคืน อยากได้ของที่หนูไปจำนองไว้อะคืนหนูได้ไหมปู่ ปู่ก็ให้หนู12 ล้านพี่เอ ให้แบบให้จริงๆอะ พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้หนู คนที่ให้หนูที่สุดคือปู่ ขอ200,000ให้500,000หนูขอ500,000ให้ล้านหนึ่ง ปู่ไม่เคยให้หนูน้อย
มีใครมาหาแม่น้ำค้างแล้ว น่าขอเทคนิค
ในการที่มูและปังเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่
หนูจะแนะนำอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยคือ
สุดยอดเหรียญพญานาคแห่งยุค เหรียญพระธาตุพนม พญาศรีสัตตนาคราช รุ่นมหาบารมี มหาเศรษฐี วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร โดยเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าจะเป็นองค์พระธาตุพนม มหามงคลสถาน ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกคลุมไปด้วยพญาสัตตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาค7องค์ที่ทำหน้าที่คุ้มครององค์พระธาตุพนม ด้านหลังเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลำน้ำโขง และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยและชาวลาวตรงกลางบรรจุดวงดาวตำแหน่งราชาโชค ซึ่งจะช่วยหนุนดวงชะตาด้านโชคลาภและเงินทอง นอกจากนี้ยังได้ปลุกเสกกว่า4วาระ โดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปลุกเสกเดียวให้เป็นกรณีพิเศษที่สำคัญ เป็นเหรียญพระธาตุพนมรุ่นเดียวในปีนี้ ที่ได้ทำพิธีบวงสรวงเทวาภิเษกต่อหน้าองค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์ใหญ่ด้วย สนใจร่วมบุญบูชาได้ที่ Line @s7789 เท่านั้น
ขอให้ผู้ชมที่กดติดตามรายการตามรอยนาคราชและช่องตามรอยสตูดิโอสมปรารถนาอย่างรวดเร็วอย่างมหัศจรรย์ครับอย่าลืมนะครับก่อนชมรายการฝากกดติดตามช่องตามรอยสตูดิโอเพื่อคุณจะไม่พลาดเรื่องราวดีๆที่เราไปตามรอยนาคราชกันครับ
จากแรงศรัทธาอันแรงกล้า ก่อเกิดเป็นปาฏิหาริย์พลิกชีวิตสู่สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อว่าเป็นจุดเชื่อมต่อกับวังนาคินคำชะโนด สถานที่ที่เรามาตามรอยนคราชในครั้งนี้ก็คือ วังเศรษฐีนคราชตั้งอยู่ที่อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี
ด้านหลังนี้ครับ เป็นวังเศรษฐีนาคราช จังหวัดชลบุรี ซึ่งสร้างจากความศรัทธาของคนผู้หนึ่ง ซึ่งเคยมีหนี้มหาศาล มหาศาลมาก จนความศรัทธาได้หลั่งไหลเข้ามา ผ่านเวลาไปศรัทธานั้นก็ได้เติบโตขึ้นจนสามารถสร้างวังได้ จากที่ไม่มีอะไรเลย จนตอนนี้ มีมากมายเพียงพอที่จะแบ่งปันให้กับผู้อื่น ที่นี่จึงเกิดขึ้นด้วยทางเดินของชีวิตด้วยประสบการณ์ ขอพรแล้วสำเร็จปรารถนาแล้วได้ ต้องทำอย่างไร เราไปคุยกับผู้สร้างวังเศรษฐีนาคราชครับ แม่น้ำค้างตามรอยนาคราชครับ วังเศรษฐีนาคราช สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ คุณน้ำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้นานหรือยังครับ
3 ปีกว่าค่ะ
หยุดยืนตรงนี้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ยืนตรงเนี้ยโหพี่เอก็แป๊บนึงแหละ <laughs> เคยเจอกันแล้วค่ะ
<laughs> เราเคยเจอกันแล้ว ครับ เดี๋ยวเรามาคุยกันว่าที่ผ่านมากว่าที่จะเป็นวังเศรษฐีนาคราชเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่เป็นยังไงมาก่อน
พี่เอเชิญค่ะเชิญทางนี้เลยค่ะ
ครับ เดินเข้ามาก็เห็นองค์พญานาค นับไม่ถ้วน
ใช่ค่ะ
นะครับ มีทุกองค์เลย
ใจรักพี่เอใจรัก
ใจรักไม่ใช่แค่ศรัทธานะครับ
ใจรัก ไม่ใช่แค่ศรัทธารักปู่ที่สุดค่ะ จุดนี้นะคะพี่เอเป็นจุดแรก
โอ้โหครับผม
ซึ่งนิมิตฝันว่าตรงเนี้ย มีบ่อและมีปู่ ขึ้นเก้าเศียร
ซึ่งจริงๆแล้วมีไหมตอนนั้นไม่มีเลย
ไม่มีเลยเป็นที่เปล่าค่ะ เป็นที่เปล่าหมดเลยใช่ค่ะ
เป็นที่ดินเปล่าๆครับ
แล้วก็เรามาทำตรงนี้ แล้วก็มาอีกรอบนึงได้นิมิตอีกรอบนึง เห็นพญานาคล้อมบ่อแบบนี้ค่ะ แล้วแผ่พังผาด
ช่วงที่นิมิตนั้นห่างจากเวลานี้กี่เดือนกี่ปี
ประมาณสัก เป็นปีค่ะ
เป็น นี่แค่
จากสร้างองค์แรกก่อนนะคะ
ฮะ
แล้วก็นิมิตใหม่อีกเป็นปีกว่าจะได้สร้างองค์ที่สอง
เป็นเอราปัฏฐะเก้าเศียร
ใช่ค่ะ
บารมีเต็ม
ใช่ค่ะ
องค์นี้เป็นท่านไหนครับ
ปู่ศรีสุทโธค่ะ
ปู่ศรีสุทโธเลย
ใช่ และองค์นู้นคือใครก็คือปู่ศรีสุทโธ ที่นี่จะมีปู่ศรีหลายปางมากคือพี่เอใจมันรักอ่ะ
ครับ จริงๆท่านมีหลายปางใช่ไหม
ใช่ค่ะ องค์นี้ก็ใช่
ผมต้องเรียนถามแต่ละท่านเพราะว่า แต่ละท่านก็จะสัมผัสเห็นได้ไม่เท่ากัน
ค่ะ แล้วก็มีอีกนะพี่เอ เป็นปางของพี่เอเองอะมาสัมผัสกับหนูแบบนี้เลย
ที่ผมเคยเขียนไว้
ใช่ค่ะ รูปยังมีอยู่ในห้องเลย
ตอนที่เขียนผมไม่รู้อะไรเลยนะครับเป็นภาพแรกที่เขียน
ค่ะ
portrait
ค่ะ
ทุกวันนี้ก็ยังมองภาพนั้นว่า เราเขียนไม่ได้อีกแล้วก่อนพีคชีวิตเป็นยังไงครับคุณนะ
เป็น แรก ๆ เลยเป็นคนเก็บขยะกวาดถนน แล้วก็มาเป็นมีอาชีพอีกอาชีพหนึ่งขายต้นไม้เป็นแม่ค้าขายต้นไม้
กี่ปีมาผ่านมาแล้วครับ
ก็ก่อนทำวัง ทำวังได้3 ปีก่อนหน้านี้ขายต้นไม้ แต่ตรงเนี้ยทำมาได้ก่อนที่จะถูกรางวัลที่1
เคยถูกรางวัลที่หนึ่งด้วย
เคยถูกรางวัลที่1ครับได้ปีหนึ่งแล้วค่ะเนี่ยพี่เอ
ที่เขาลือนี่เรื่องจริงนะ
ใช่ค่ะเรื่องจริงพี่12 ล้าน
บอกได้ไหมครับว่าขออะไรไว้
ขอถูกรางวัลที่1
เพื่อ
ก็จะได้ทำต่อไปเพราะว่าที่แรกองค์ใหญ่ๆยังไม่มีพี่เอ
อ๋อตอนนั้นวังนี้เริ่มทำแล้ว
เริ่มสร้างแล้วแต่ว่าไม่มีองค์ใหญ่เพราะกำลังทรัพย์หมดแล้ว แล้วก็เป็นหนี้อยู่ก้อนหนึ่ง
มันต้องซื้อที่ดิน
ใช่ต้องซื้อที่ดินตรงนี้6 ล้าน3 งาน
6 ล้าน
ใช่ค่ะพี่เอแล้วก็ไม่ได้เข้าแบงค์ด้วยเข้าไม่ได้เป็นคนติดแบ็คลิสต์
อ่าฮะ
แล้วก็บอกปู่ปู่จ๋าหนูอยาก ได้
พูดอย่างนี้
ก็เอาบ้านไปไว้พี่เอไปบ้านเข้าจำนองใช่ค่ะ
บอก ปู่จ๋า ใช้อย่างนี้เลยมัน
แล้ววันที่จะถูกรางวัลที่1เข้าไปในเรือนไทย
ครับ
ปู่หนูอยากได้บ้านคืน อยากได้สมบัติคืน
อืม
อยากได้ของที่หนูไปจำนองไว้อะคืนหนูได้ไหมปู่ ปู่ก็ให้หนู12 ล้านพี่เอ ให้แบบให้จริงๆอ่ะ และจะทำทานตลอดค่ะพี่เอทำทานอยู่ตลอดเลยแต่หนูเป็นคนทำบุญทุกวัน
ทุกวันเลยครับทำอะไรบ้าง
ทุกวันค่ะ ใส่บาตรสวดมนต์ทำทานทุกวันพระจะมีแจกข้าวกล่องหน้าวัง100 กล่อง200 กล่องที่ไหนเขาทุกข์เราช่วยได้หนูช่วยหมด
นี่
ที่ชายแดนก็ช่วยเนี่ย
ทำมากกว่าพระอีกนะ
มากกว่าค่ะ
แสดงว่าเข้าถึงหัวใจของพญานาค
ปู่ชอบให้เราทำเนาะพี่เอลองเราไม่ทำดิเขาก็มันก็เหมือนอารมณ์มนุษย์เนาะมีงอนกันบ้างมีโกรธกันบ้างงอนทีนึงก็ว่าปู่อย่างงู้นอย่างนี้ยังมีอารมณ์นั้นนะคะสุดท้ายก็ทำขันห้ามาขอขมาปู่
ครับ
เป็นอย่างนั้นตลอด
ก็เหมือนกับครอบครัวใช่ไหมความรู้สึกเหมือนกับว่าเป็นผู้ใหญ่
ใช่ค่ะพี่เอ แล้วบางทีเราทุกข์ใจนะพี่เอคุยให้ใครฟังไม่ได้ ปู่นี่แหละ
ก็นั่งคุยกับปู่เลย
นั่งคุยกับปู่กับย่าเลยในเรือนเลย
เหมือนท่านฟังอยู่
ท่านฟังอยู่
จะเชื่อว่าท่านฟังไหม
มันได้ยินเสียงอะพี่เอ
ข้างในใช่ไหม
ใช่ได้ยินเสียงบางทีนะอยู่ๆเนี่ยคล้องทุ่มสองทุ่มก็ดังกลางวานเลยใช่ค่ะ
ของเนี่ยฮะ
บางทีได้ยินเสียงคนพูด
ผมขอไปดู
ค่ะ
นี่คือของที่
นี่คือคล้องที่ชอบดังกลางวานตอนกลางคืน ซึ่งที่เนี่ย1 ทุ่มก็จะปิดหมดแล้วแต่ 2-3 ทุ่ม
ครับ
มีคนลูบแล้วดังกลางวานมากเลย พี่เอที่แรกหนูคิดว่าหนูบ้า หนูคิดว่าหนูได้ยินคนเดียวได้ยินไปเองคิดไปเองจินตนาการไปเอง
เหมือนกับว่า ท่านบอกว่าเสียงท่านเหมือนเสียงของ
ใช่ค่ะแต่หนูได้ยินเสียงท่านแบบเสียงคล้องตอนสุดท้ายอ่ะจริงๆ
แสดงว่ามีการ เชื่อมโยงกันผ่านธรรมชาติที่แนบเนียนที่สุดก็คือของเนี่ยฮะ
ใช่ค่ะ
มีคนมีวิชาเข้ามาแล้วสัมผัสอะไรได้ไหมครับ
มีพี่เอมีเยอะแยะบางคนมาเลื้อยเลยก็มีพี่บางคนมาเพื่อลองของว่าเจ้าของวังอ่ะ มีจริงตัวตนหรือไม่มีของหรือไม่มีอะไรหรือไม่ก็มีพี่
ก็มีเหมือนกัน
มีค่ะพี่เอ บางครั้งหนูเจอจนเมื่อก่อนเนี้ยพูดจะร้องเนาะหนูท้อไปหมดพี่เอ เราจำหน่ายวัตถุมงคลด้วยเนาะหนูอะรูปปั้นไปตั้งให้เขาแล้วดีเขาก็ว่าเราดี
ครับ อืม
เวลาที่เขาขอไม่ได้ เขาก็ว่าเราหลอกขาย
<chuckles> มันไม่ได้ทุกคน
ใช่พี่เอว่าเราบ้า
ครับ
จริงแต่คนที่มาส่วนใหญ่จะสมหวังค่ะ แต่ต้องมีใจที่ศรัทธาปู่จริงๆ
อืม ไม่ใช่ตามเขาเรียกว่า
ถ้ามึงบูชาเพื่อตามเขาอะโอ้
คอนเทนต์ อยากรวยอย่างเดียวไม่ได้เข้าถึง
ย ยังไม่ได้ค่ะ บางคนพี่เอบูชาของไปหรือมาหาปู่แต่ไม่เคยทำบุญเลย
อืม
ไม่เคยถวายบุญให้ปู่เลย
อ่า ถนัดขอ
ขนาดขอเขาถามว่าทำไมเขาขอไม่ได้เราขอได้
ฮะ
ก็เราทำ
อืมจริงๆทำมาก่อนจะขอด้วยซ้ำไปใช่ไหม
หนูทำมาก่อนพี่ก่อนที่หนูจะมีพี่เอ
คุณน้าลองย้อนกลับไปวันที่ยังเก็บกวาดอยู่ และยังไม่มีสิ่งเหล่านี้ชีวิตเปลี่ยนไปมาก
พี่เอ 5 บาทหนูยังไม่มีให้ลูกกินไอติมเลย
มากแค่ไหนครับ โอ้อันนี้เข้าใจ
หนูโคตรลำบากเลยค่ะถ้าตอนนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันลำบากอะตื่นก็ต้องตื่นแต่เช้าไปเก็บขยะกวาดถนนขายต้นไม้ก็วันไหนขายดีบ้างไม่ดีบ้าง
อืม รู้ไหมทำไมท่านรัก ทำไมท่านรักคุณ
ในความดีของเราไงพี่
อืม
ในความที่หนูแบบหนูรักปู่จริงๆ แบบ ใครจะมาว่าปู่หนูอะอย่าว่า แต่จะว่าตัวหนูอะหนูไม่ว่าเลยว่าหนูได้แต่อย่าว่าปู่
มีใครมาหาแม่น้ำค้างแล้ว นะขอเทคนิค
ในการที่มูและปังเยอะแยะเลยค่ะ
ใช่
หนูจะแนะนำอย่างเดียวเลย
อย่างเดียวเลยคือ
สวดมนต์ทำบุญแล้วแผ่บุญกุศลให้กับพญานาค
อืม สวดบทอะไรครับ
หนูสวดหลายบทพี่เอ
บทไหนก็ได้หรือเปล่า
ใช่บทไหนก็ได้ที่อยากสวดเลยแต่หนูจะเป็นคนสวดมหาจักรพรรดิ
อืม มหาจักรพรรดิ
ใช่ค่ะ ก็มีความหวั่นๆเรื่องมหาจักรพรรดิเหมือนกัน
เขาลือกันใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาลือกันว่ามันแรง
มันแรงสวดแล้วจะเห็นแต่เห็นจริงๆนะพี่
เห็นจริงๆเหรอเห็นอะไรครับ
จริง เห็นผี
จริงเหรอ
จริงพี่
คือยิ่งที่เขาลือว่ายิ่งสวดวิญญาณยิ่งตาม
วิ่งมาใช่ค่ะถามว่าจริงไหมอันนี้หนูไม่รู้เพราะว่าเราไม่ได้เห็นขนาดนั้น
อันนี้ด้วยเหตุผลของแม่น้ำค้าง
ใช่ค่ะก็เห็นบ้างพี่เห็นจริง
เขามาเลย
เขามาขอบางทีเป็นเห็นริมทางก็มีจากที่เราไม่เคยเห็น
ถ้าในเคสที่ เราปฏิบัติแล้วมีวิญญาณ
แผ่บุญกุศลให้เขา
มาให้เห็นแผ่ยังไงครับ
ก็แผ่เมตตาค่ะ
แผ่เมตตา
ใช่ค่ะกรวดน้ำอะไรเงี้ยให้เขา
อ๋อเราจำได้เราระลึกถึงแล้วเขาก็เหมือนกับเขาก็ผ่านไป
เดี๋ยวเขาก็ไปเอง ใช่ เขาก็ผ่านไปเขาก็จะได้บุญนั้นแหละเหมือนเขารอไม่มีใครทำบุญให้เขาเนาะเราก็แค่นั้น
ผมรู้สึกว่าจิตของวิญญาณอ่ะมันมืดมาก
ใช่พี่
ต่อให้สว่างก็จะมืดแต่ว่าเมื่อใดก็ตามที่ผู้ใดที่มีบุญ มีบารมีช่วยเขาได้เขาก็จะเห็นเหมือนแสงส่องในความมืด
ใช่ค่ะพี่เขาน่าสงสารนะพี่บางคนเนี่ย
ซึ่งต่อให้เราอยู่ไกลแค่ไหนเขายังเห็นอยู่
ใช่ค่ะ
มีคนเคยบอกว่าที่นี่เป็นเศียรพญานาค
ใช่ค่ะ
และหางอยู่ที่ไหนครับ
คำชะโนดค่ะ
ที่นี่เชื่อมโยงขนาดนั้นเลย
ใช่ค่ะ ปู่ดำแสนค่ะ ปู่ดำแสนสิริจันทะอันนี้มาในนิมิตอีกแหละว่าปู่ดำแสนอยากอยู่ด้วยแล้วตอนเนี้ยเขาขออีกแล้วนะย่ามณีจันทร์เดี๋ยวรอซับจากปู่ก่อน
มาเป็นคู่อีกแล้ว
ใช่มาเป็นคู่อีกแล้วเพราะปู่ดำรักแม่ย่ามากเลย
องค์นี้สวยมาก
สวย
เป็นนาคไทยผสมผสานกับ มังกรนะฮะผสมผสานกับ ความกลมกลืนของธรรมชาติด้านหลังของเรานี่ฮะ
ท้าวจตุโลกบาล
จตุมหาราชฮะทั้งสี่
ใช่ค่ะ
องค์นี้เป็นวิรูปักษ์ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เทพแห่งนาคราชเนี่ยใครอยากจะเห็นลักษณะของท่านนะฮะ นี่เป็น เทวดาของพญานาคนะครับ มีผู้จัดสร้างให้
อันนี้มีคนจัดสร้างให้ค่ะองค์นี้มาก่อน องค์นี้มาตั้งแต่ยังไม่มีวัง ยืนอยู่ข้างนอก
อยู่ข้างนอก
ใช่ค่ะหน้าบ้านหนู
โอ้มีพระศิวลีด้วย
ใช่ค่ะ
มหาคเนศ นี่ทุกจุดเลยนะครับเนี่ย
ใช่พี่เอหนูชอบ เป็นอะไรที่หนูรักจริงๆรักพญานาคมากเลยอ่ะ
ปู่เกศแก้วองค์ดำแสนปู่ภุชง
ใช่ค่ะ องค์ยศมัน
ปู่ยศมัน วิรูปักโข นี่ ขนลุก
ขนลุก
พูดชื่อไม่ได้เลย
ใช่
ที่นี่พลังงาน
ดีไหมพี่เอ
แรงจริงครับแรงแรงแบบ smooth นุ่มๆ เรือนไทยที่สร้างมาแรกๆเลย
เรือนไทยสร้างตอนใช่ค่ะแรกๆเลยแต่ในเนี้ยหนูสวดมนต์ทุกวัน
พ่อปู่แม่ย่า
สวดตอนเช้าแล้วแบ่งบุญให้กับปู่ย่าหนูจะไปใส่บาตรก่อนแล้วกลับมาสวดมนต์ ธรรมจักรค่ะ
ทำแบบนี้ทุกวัน
ทุกวันค่ะพี่เอ
ทีนี้มาถึงเรื่องมีทายาทไหม
มีค่ะ
ดีไหม
เอาเมื่อก่อนว่าล่ะ พี่เอ
ทำไมเมื่อก่อนกับเดี๋ยวนี้มันต่างกันยังไงครับ
ที่หนูไปขอปู่นะหนูจะเล่าเลยลูกหนูอะเกเรมากใช้คำนี้นะแต่ไม่ต้องอธิบายว่าเกเรอะไรเนาะหนูก็นั่งกราบลูกก็เอาอะไรก็เอาพี่เอหนูไม่รู้จะไปขออะไรแล้ว
ครับ เรามีลูกเราก็ห่วงที่สุดแล้ว
ไปคำชะโนดใช่ไปคำชะโนดไปขอปู่ศรีสุทโธขอให้ลูกชายหนูอะดีหนูลำบากเหลือเกินทุกข์ใจเพราะลูกไปจุดธูป16ดอกแต่จุดไม่ได้พี่เอธูปกระจายหมดเลยหนูร้องไห้เป็นวักเป็นเวร
คือการที่เราจะเปลี่ยนจิตคนหรือว่านิสัยคนเนี่ย
มันยากพี่
มันยากเลยยิ่งไปขอให้เทวดาช่วย
ใช่ใช่
ได้เหรอครับ
หลังจากนั้นกลับมา15วันลูกหนูเปลี่ยนไปหมดเลยพี่เอ
ยังไง
ไม่ไปไหนไม่เที่ยวไม่แว้นไม่นู่นไม่นี่เปลี่ยนไปเลยพี่
เปลี่ยนไปเลยฮะ ผมไม่น่าเชื่อ
เปลี่ยนแบบมากมายอ่ะพี่เอ จนทุกวันนี้ลูก23แล้วลูกหนูดีหมดเลย
เคยคุยกับเขาไหมว่า ทำไมถึงข้างในถึงเปลี่ยน
สงสารแม่แต่หนูใช้คำนี้กับปู่นะว่าให้เขาสงสารหนู
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
ท่านอาจจะท่านไม่ได้เปลี่ยนจิตคนหรอกแต่ว่าให้กลับมาเป็นหัวใจที่ควรจะเป็น
ใช่ค่ะ
เพราะก่อนนั้นอาจจะมีลมเพลลมพัด
โหสุดๆอะเดี๋ยวตำรวจโทรตำรวจโทรตำรวจโทรพี่เอแล้วมีอีกเหตุการณ์หนึ่งตอนนั้นนะพี่เอหนูเลิกกับอดีตสามีเนาะ
ครับ ครับ
บ้านหนูโดนยึด
อันนี้ก่อนที่จะสร้างที่นี่
หนูไม่มีบ้านแล้วก่อนที่จะสร้างวังนะก่อนที่จะซื้อบ้านหลังนี้
ครับ
หนูบอกปู่ว่าขอให้ขับผ่านบ้านหลังเนี้ยขอให้ปู่ ให้เขาให้หนูผ่อนกับเขา
อืม
เพราะหนูกู้ไม่ได้หนูติดแบล็คลิสต์ที่แรกเขาโทรไปแล้วเขาไม่ให้ผ่อน เขาบอกว่าไม่ได้ผมอยากได้เงินก้อนหนูบอกปู่ปู่ศรีสุทโธหนูตะโกนแบบในถนนอะเหมือนคนบ้าเลยพี่
อ่า ตะโกนสิ
บอกปู่
โอ้ <laughs> คน
ปู่ไม่ให้มีบ้านอยู่เหรอ
อย่างนี้เลยเหรอ
เราไม่มีบ้านอยู่แล้วนะปู่
กลางถนนเลยเหรอ
กลางถนนพี่เอหนูขับมอเตอร์ไซค์มา15 นาทีเขาโทรกลับหาหนู เขาให้ผ่อน
เหมือนกับเราคุยกันแล้วก็ มี ผู้ฟัง
ใช่พี่ปู่อะฟังปู่รู้ปู่เห็นปู่หนูอะ ปู่หนูน่ารักจะตาย
เวลาพูดถึงปู่เนี่ยก็จะ ดูมีความสุข
ใช่พี่เอหนูมีความสุขที่อยู่กับปู่ ปู่เป็นคนเดียวที่ให้เงินหนู เพราะพ่อแม่หนูไม่ได้มีเงินเยอะแยะมากมาย พ่อแม่ก็ไม่ได้ให้หนูคนที่ให้หนูที่สุดคือปู่ ปู่คือคนที่ให้หนู
เหมือนท่าน ประคองอยู่ตลอดเวลา
ใช่ใช่พี่เอหนูขอ200,000ให้500,000หนูขอ500,000ให้ล้านหนึ่งปู่ไม่เคยให้หนูน้อยแล้วหนูก็ทำบุญให้ปู่เยอะกว่าที่หนูได้พี่เอเชื่อไหมหนูสามารถนั่งคุยกับปู่ได้ทั้งวันนั่งยิ้มกับปู่ได้ทั้งวัน ใครพูดอะไรถึงปู่ที่ดีหนูจะยิ้มตลอดแต่ถ้าใครว่าปู่หนูจะมีความรู้สึกเหมือนปู่ดำอย่ามาว่าพ่อกูอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ผมเห็นภาพอยู่ด้านหลังด้วย
ภาพพี่เอ หนูบอกตรงๆหนูรักพี่เอตรงที่พี่เอวาดปู่ หนูก็เลยหาภาพมาติดให้ปู่แล้ววันที่มาติดวันแรกเป็นวันพระหนูจำได้เลย
ครับ
มีดวงไฟขึ้นตรงกลางค่ะเป็นดวงไฟสีเขียว ซึ่งเป็นหน้าปู่อีกหน้าหนึ่ง
เห็นเป็นหน้า
เห็นเป็นหน้าเลยค่ะเป็นหน้ามนุษย์
มนุษย์
แต่เป็นหน้าปู่อย่างนี้แหละแต่ขึ้นตรงกลางอีกหน้าหนึ่ง
เป็นยังไงครับ
เป็นท่านมอง แล้วก็แต่ปากของท่านอ่ะจะยิ้ม
ยิ้ม
เห็นแบบนั้นเลยค่ะ
อันนั้นคือคำตอบของสิ่งที่คุณน้ำทำมาโดยตลอด
ก่อนวันจะถูก12 ล้าน
ครับ
วันที่16 มีนาคม67หนูมานั่งร้องไห้กับปู่ในเรือนไทยนี่แหละ ที่ขอบ้านคืนขอที่ดินพอทำปู่ไปทำวังหมดแล้ว
เหมือนท่านเห็นใจ
แล้วปู่หนูเห็นหนูได้ยินเสียงย่าหัวเราะหนูแบบเป็นเสียงผู้หญิง
เดี๋ยวนะคนที่สัมผัสกับย่าเนี่ย เท่าที่ผมทำรายการมา
น้อยคนมากอะ ย่าก็หวง
2-3ปี ใช่ท่านจะเงียบที่สุดแล้วท่านก็จะอยู่ใน ภาวะของการไม่ออกเสียง
ใช่ค่ะแต่หนูได้ยินผู้หญิงหัวเราะ
ได้ยินเสียงผู้หญิง
ใช่ค่ะย่าหัวเราะเสียงหวานๆนะ แต่ย่าเขาไม่รักหนูหรอกพี่เอ
ดูได้ยังไง
เพราะว่าเขาจะชอบน้อยใจหนูว่าหนูรักปู่ แต่เดี๋ยวนี้เขารักหนูแล้วนะหนูมาทำพานขอขมาย่า
ก็เหมือนกับเป็นลูกหลาน
ใช่ค่ะใช่ค่ะเมื่อก่อนหนูจะไม่เคยพูดถึงท่านเลย
ครับ
ไหว้หนูก็จะไหว้แต่ปู่ไม่ไหว้ย่า
ถ้าว่ากันตามความรู้สึกที่เข้ามาตรงนี้พิเศษ พิเศษที่สุด
พิเศษมากๆพี่เอเพราะตรงนี้เป็นจุดศูนย์รวมแล้วหนูก็
จริงไหม
มาแบ่งบุญถวายบุญปู่แล้วก็มาสวดมนต์ในห้องนี้ทุกๆวันใครอยากปังใครอยากเฮงมาขอห้องนี้เลยค่ะการันตี
ถือว่าตรงนี้ปักหมุดข
วังเศรษฐีได้เลย
องการเชื่อมโยงระหว่างองค์พญานาคกับมนุษย์
ใช่ค่ะพี่
คือที่นี่
ใช่ค่ะที่นี่เลยเหมือนคนมาที่วังคนจะถามว่าที่นี่ของจริงปะ ที่นี่มีตัวตนจริงปะ เยอะแยะไปพี่เอ
ที่นี่ดังมากนะ
ไอเรื่องดังหนูไม่ค่อยรู้ว่าดังหรือไม่ดังเพราะหนูก็ยังเป็นหนู
ครับ เพราะว่า เติบโตจากวันนั้นถึงวันนี้ไม่กี่ปีเอง
3 ปีเองค่ะพี่เอ
แล้วร้านอาหารที่อยู่ฝั่งตรงข้ามมา
ร้านหนูค่ะหนูขอปู่ปี เดือนเดียวเองได้พี่เอ10 กว่าล้าน
ฮะ
จริง
จริงเหรอ
จริง
คือก่อนหน้านี้ไม่มี
ไม่มีไอ้พวกน้องๆเนี่ยมันมากันหนูยังบอกเลยหนูอยากได้ที่ฝั่งนู้น
ทำเป็นคาเฟ่เลยนะ
ใช่ค่ะ10 กว่าล้านทำไปทั้งหมดซื้อที่เกือบ8 ล้านนะคะ
โอ้ไม่ธรรมดา
ซื้อสดด้วย
นอกจากจุดนี้แล้วเนี่ย เห็นมีพญานาคองค์ใหญ่ๆ
มีเศียรปู่ศรีสุทโธที่อยู่ที่นี่ที่เศียรอยู่ที่นี่หางกับตัวอยู่คำชะโนดค่ะ
ที่เขาบอกว่าเศียรอยู่ที่นี่
ใช่
สร้างไว้ด้วยนะ
ใช่ค่ะ
อุ้ย
ค่ะ เศียรปู่ศรีสุทโธค่ะ
นี่คือเศียรพญานาค โหคือสร้างเหมือนกับขนาด1 ต่อ 1
ใช่ค่ะ
ใหญ่แบบนี้เลย
อันนี้คือนิมิตจริงๆเลยกลางคืนว่าเห็นเศียรปู่ศรีสุทโธมาอยู่ในบ่อตรงนี้ก็เลยทำให้ปู่แล้วก็นี่แหละค่ะที่มีอาจารย์มาสื่อให้ว่าเศียรอยู่ที่นี่ หางกับตัวอยู่ที่คำชะโนด
ยาวมากกี่กิโลไม่รู้นะ
ยาวมากๆค่ะ
จริงๆมันไม่ใช่ระยะทางมันเป็นเรื่องของยาน
ใช่ค่ะ เศียรนี้จะถวายดวงแก้วส่วนใหญ่คนจะมาขอดวงแก้วแต่หนูยังไม่เคยขอท่านเลย เพราะหนูจะขอเป็นจุด แล้วหนูก็จะเป็นคนบ้าที่เดินขอตะโกนทั่วๆ แล้วก็จะโกนว่าปู่
เอ๊ะ
อยู่ไหมเนี่ย
ปู่ตอบว่า
อยู่
ตอบในใจตลอดเวลา
ใช่ปู่จะตอบในใจหนูเองว่าอยู่กูจะไปไหนแล้วบางวันหนูจะเป็นคนถวายของให้ปู่ทุกวันกล้วยทอดขนมนู่นนี่
อยู่เสมอ ครับ
ก่อนจะไปซื้อจะถามว่าปู่ วันนี้จะกินอะไร
ท่านเคยอยากจะโปรดอะไรแปลกๆไหมให้เราถวาย
เคยค่ะเคยปู่หนูชอบกินพิซซ่า จริง พิซซ่าไก่ KFC
คุณผู้ชมจริงๆมันไม่ใช่เรื่องแปลกเพราะว่าท่านอยู่มาก่อนพุทธกาล
จริงค่ะ แล้วปู่นะไม่ได้กินแค่ถาด2ถาดนะจ๊ะ6ถาด10ถาดจ้าปู่ต้องให้บริวารด้วย
เทพจะรู้จักอาหารทุกอย่างที่เราไม่รู้จักด้วยซ้ำไป
ใช่ค่ะ ใช่อีกสิ่งหนึ่งนะได้ขอท่านเนี่ย
ทำสำเร็จ ถอดไว้
ขอหมดหนี้ก้อนนี้หนูจะโกนหัวแล้วก็บวชพราหมณ์อยู่ที่นี่ให้ แต่จะโกนหัวบวชที่นี่
บวชที่นี่ เหลือเท่าไหร่
10 กว่าล้าน
โอ้เล็กน้อย
โอ้ยสาธุพี่
งั้นวันนี้ผมขอเป็นสักขีพยานแล้วกันนะครับ อ่ะ ลองขอท่านดู
ปู่จ๋าปู่ศรีสุทโธ ลูกนางสาวน้ำค้างแก้วลื่นวันนี้ลูกมาขอพรขอให้ลูกหมดหนี้มีแต่ทรัพย์มีแต่สินไม่มีหนี้สินเลยแล้วลูกจะโกนหัวบวชชีถือศีลให้15 วันจ้า
บวชที่ไหนครับ
ที่นี่ค่ะวังเศรษฐีนาคราชชลบุรี
แม่ตรงนี้ก็คือให้คนบูชาเช่าบูชา
ใช่ค่ะพี่ อันนี้ให้คนบูชา
ใครอยากได้องค์ไหนก็
แต่เราเปิดเนตรทำพิธีหมดแล้ว
อ๋อท่านพิธีหมดแล้วด้วย
ใช่ของที่นี่ปังวังเวอร์
ถือว่าหนาวเลยเดินมาแล้วขนลุก ท้าวเวส
อันนี้ปู่เวสนะคะปู่เวสสุวรรณ
สุวรรณ
อันนี้เลยค่ะไฮไลท์ของวัง
โอ้โห
ปู่ศรีสุทโธ
นี่ไฮไลท์เยอะมากเลยนะ
ไฮไลท์เยอะองค์นี้เป็นองค์นิมิตก่อนพี่เอนิมิตมาว่าท่านเก้าเศียรอยากมาอยู่ด้วยขอเป็นองค์ใหญ่ๆ
ครับ
แล้วก็พูดกับปู่ไว้ว่าถ้าลูกถูกรางวัลที่1ลูกจะสร้างองค์ใหญ่ให้ท่านแล้วก็ได้จริงๆค่ะใช่
ก็คือองค์นี้ เป็นบารมีเต็มคือ9เศียร
ใช่ค่ะ
ตอนนี้มีห่วงอะไรอยู่บ้าง
ห่วงหนี้เลยพี่ อยากหมดหนี้อยากให้ทุกคนสบายอยากให้พ่อแม่สบายอยากให้ลูกสบาย
สิ่งที่ติดขัดอยู่ตอนนี้คือความอยาก
ใช่
หมด
อยากหมด
เพราะฉะนั้นอย่าไปอยาก หมดอยู่แล้ว
แต่เดี๋ยวนี้แบบทำเป็นเฉยๆไปแล้วนะพี่เอ
ต้องเฉยครับเพราะว่า
แต่คิดว่าเดี๋ยวปู่ก็ให้เองถึงวาระ
คือทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นมันตอบมันคือคำตอบหมดแล้วว่า เราไม่ได้อยู่เดียวดาย
ใช่พี่หนูมีปู่หนูเนี่ยกอดปู่เลย
เหมือนว่าเรา ใช่นั่นไง
หนูมีปู่ดูได้เลยพี่
เห็นไหม คือท่านอยู่ในจิตเราเสมอเพราะฉะนั้น
ใช่ค่ะพี่
เลิกอยาก
แล้วจะได้
แล้วจะได้แค่นั้นเองครับ
ใช่ค่ะ
มีแม้แต่ปางครึ่งหน้าครึ่งเทพ
ใช่ค่ะ องค์นี้แหละที่ไปเจอในบาดาลมา อุ้ยพี่เอจริงๆ
เห็นแบบนี้เลยเหรอ
เห็นแบบนี้เลยในบาดาล เป็นแบบนี้เลยพี่
แต่เห็นหลายภาคเห็นหลายปางแต่เป็นองค์เดียวกัน
เห็นหลายภาคเห็นเป็นหน้าเป็นนู่นเป็นนี่แต่เป็นองค์เดียวเป็นปู่ศรีสุทโธเลยค่ะ
เท่านั้น
เท่านั้น
แม่น้ำค้างผมมีหนึ่งคำถามอยากจะถามหลังจากที่เข้ามาเยือนวังแห่งนี้ คนธรรมดาเมื่อ หลายปีก่อน ตอนนั้นคิดไหมว่าจะสร้างวังได้
ไม่เคยคิดค่ะ มองพญานาคเป็นพระอิฐพระปูน
แล้วก็ผ่านการพิสูจน์หลายอย่าง
ใช่มันผ่านบทพิสูจน์เรามาเยอะ
ค่อยๆซึมซับเข้าไปในหัวใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
จนสุดท้ายแล้วคนธรรมดาสร้างวังได้ไหมครับ
คนธรรมดาสร้างวังได้ไหมสร้างได้นะ ถ้ามีศรัทธา แต่ถ้าไม่ศรัทธาอย่าไปสร้าง
บางคนอาจจะถามว่าที่ศรัทธาเนี่ยเพราะคอนเทนต์หรือเปล่า
ศรัทธาเพราะคอนเทนต์หรือเปล่าไม่คอนเทนต์ confirm ค่ะศรัทธาด้วยใจเลยค่ะ แล้วคุณจะมีแบบเรา คุณจะได้แบบเรา คุณจะสุขแบบเรา แต่คุณต้องเป็นผู้ให้ด้วยแล้วคุณ
ต้องมาจากหัวใจจริงๆใช่ไหม
ต้องมาจากใจจริงๆ เอาศรัทธาก่อนค่ะ
ไม่คอนเทนต์แต่ confirm ครับจะมีการทำบุญเกิดขึ้นเป็นบุญใหญ่
พระป่าเก้าวัดนะคะวันที่
ครับ
24 สิงหานี้ ขอเชิญชวนทุกๆคนที่ดูในรายการ คนละ 5 บาท 10 บาท บาทเดียวก็ได้เด้อทำเท่าไหร่ก็ได้ค่ะ
บาทเดียวก็ได้
มาร่วมกันทำพระป่าเก้าวัด วันที่ 24 สิงหานี้ค่ะ
ตลอดเส้นทางที่เราเดินมา มีวัตถุมงคลมากมายให้เช่าบูชา
เป็นองค์ปู่องค์ย่าองค์พญานาคทุกตระกูลนะคะ
ครับ
ถ้าใครมีศรัทธา มีจิตที่อยากบูชา พี่น้ำมีปล่อยให้บูชาปล่อยเช่า ซึ่งเปิดเนตรทำพิธีหมดแล้ว แล้วที่นี่ยังมีวัตถุมงคลอีกหลาย ๆ อย่างลองเข้ามาดูกัน
ครับ
แต่ต้องมีจิตศรัทธา แล้วค่อยบูชาค่ะ
แล้วถ้าศรัทธาแล้วอยากจะมา ง่ายไหมฮะ
สถานที่ที่นี่ไม่ยากเลยค่ะ พิมพ์เลย Google Map วังเศรษฐีนาคราชชลบุรี เปิดตั้งแต่ 7 โมงเช้าปิด 1 ทุ่มค่ะ
มีแห่งเดียวเท่านั้น
มีแห่งเดียวค่ะ
เมื่อสักครู่นี้พี่น้ำนำสิ่งนี้มา
ค่ะ
เป็นพญานาคสีม่วง มีความหมายอะไรไหมฮะสำหรับสีนี้
โชคลาภแต่วันนี้เราไม่ขายเนาะพี่เอเนาะ
เป็น ครับ
เรามาแจกฟรีค่ะ
นี่มอบให้ผู้ชม ตามรอยนาคราช
ค่ะ เดี๋ยวสุ่มคนที่ได้ก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวตั้งจิตอธิษฐานจิตให้ปังให้เฮงให้หมานหมานค่ะ
หมานเป็นวัตถุมงคลที่
แจก 20 คน
20
ให้ 20 เลย
20 ดวงแก้ว
ไม่เอาลูกเดียว ลูกเดียวไม่ใช่น้ำค้าง
ส่วนกติกาที่จะได้รับมอบลูกแก้วเรียกว่าเป็นลูกแก้วมงคลนี้นะครับก็ติดตามได้ที่เพจตามรอยนาคราชครับ20 ดวงนะครับ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับ ถ้าจะพูดว่าสถานที่แห่งนี้เริ่มต้นจากความปรารถนา ก็ไม่ผิดนะครับ แต่เป็นความปรารถนาที่มีความรับผิดชอบ ด้วย กายะวาจาจิตตังอหังวันทาคือศรัทธาเต็ม 100% วันนี้ของแม่น้ำค้างกับวันนั้นที่ยังไม่เริ่มศรัทธาผมว่าไม่ต่างกัน คือแม่เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรข้างในเลย ความเป็นตัวตนของเขาความชัดเจนความจริงใจ และความตั้งมั่นยังคงเหมือนเดิมเพียงแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเติบโตขึ้นจากความศรัทธาเท่านั้นเองผมรู้สึกถึงการถูกมองถูกฟังแล้วก็มีเมฆพาดผ่านเหมือนกับ ท้องพญานาคซึ่งมีเฉพาะตรงนี้จริงๆครับเป็นความพิเศษที่ธรรมชาติจัดสรรให้หรือว่าเป็นความศักดิ์สิทธิ์ของสถานที่แห่งนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว ระหว่างผู้ศรัทธาจริงๆ คุณต้องได้รับคำตอบ ด้วยตัวเองเมื่อมายังสถานที่แห่งนี้ครับ เมื่อธรรมแท้ปรากฏความไม่เที่ยงแท้เมื่อความผันแปรคือกฎแห่งธรรมชาติ ผู้ใดตามรอยนาคราชผู้นั้นจะพบกับความสุขสงบได้เสมอในทุกสัจธรรม ของชีวิตครับ
สุดยอดเหรียญพญานาคแห่งยุค เหรียญพระธาตุพนม พญาศรีสัตตนาคราช รุ่นมหาบารมี มหาเศรษฐี วัดพระธาตุพนมวรมหาวิหาร โดยเหรียญรุ่นนี้ด้านหน้าจะเป็นองค์พระธาตุพนม มหามงคลสถาน ประดิษฐานพระอุรังคธาตุของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ปกคลุมไปด้วยพญาสัตตนาคราช ซึ่งเป็นพญานาค7องค์ที่ทำหน้าที่คุ้มครององค์พระธาตุพนม ด้านหลังเป็นองค์พญาศรีสัตตนาคราช พญานาคผู้ยิ่งใหญ่แห่งลำน้ำโขง และเป็นที่เคารพศรัทธาของชาวไทยและชาวลาวตรงกลางบรรจุดวงดาวตำแหน่งราชาโชค ซึ่งจะช่วยหนุนดวงชะตาด้านโชคลาภและเงินทอง นอกจากนี้ยังได้ปลุกเสกกว่า4วาระโดยหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ปลุกเสกเดียวให้เป็นกรณีพิเศษที่สำคัญเป็นเหรียญพระธาตุพนมรุ่นเดียวในปีนี้ที่ได้ทำพิธีบวงสรวงเทวาภิเษกต่อหน้าองค์พญาศรีสัตตนาคราชองค์ใหญ่ด้วย สนใจร่วมบุญบูชาได้ที่ Line @s7789 เท่านั้น